หลายคนครับที่ตอนนี้ทำงานเยอะนะครับ ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยนะครับ ทุกเช้าก็ต้องทานกาแฟหวานๆอ้วนๆซึ่งใส่ทั้งน้ำตาลทั้งครีมเทียมซึ่งมันไม่มีประโยชน์แล้วก็ที่สำคัญอ้วนง่ายด้วย เปลี่ยนแค่กาแฟเดิมๆครับลดน้ำหนัก แต่ว่าเราไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้ เปลี่ยนมาทานกาแฟหญ้าหวานกล่องนี้ได้เลยครับ ดียังไงบ้างนะครับ สารสกัดของเขาเป็นถั่วขาวครับ เพราะฉะนั้นทำให้คุณพี่อิ่มง่ายอิ่มไวขึ้น ไม่มีน้ำตาล เพราะตัวนี้ใช้หญ้าหวานในการให้ความหวานแทนน้ำตาล ตัวนี้โรงงานมาตรฐานนะครับรางวัลการันตีสินค้าคุณภาพ สี่ สถาบันนะครับ ขึ้นทะเบียนอย.ฮาลาลถูกต้อง รสชาติอร่อยทานง่าย ไม่รู้สึกผิดเลยครับ แล้วก็ผอมลงจนคนทักได้เลยครับ กับโปรนี้เลยครับ ห้ากล่องนะครับ แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทานได้เกือบ สอง เดือนเลย ห้ากล่อง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยว เอ็ม ฟรีให้สำหรับ ห้าสิบ ท่านแรกนะครับ ฟรีส่งฟรีเก็บปลายทางให้ด้วย โปรนี้ประหยัดราคาถูกแล้วก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มครับ ส่งถึงบ้าน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรหาเราได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เจ็ด แปด เก้า เก้า สาม ครับ เอ็ม ฟรีส่งฟรีเก็บปลายทางให้ด้วย เพราะฉะนั้นโปรนี้คุ้มมากๆ โทรมาตอนนี้ได้เลยนะครับ